ตำรวจกองปราบเนี่ยตามรวบหนุ่มสวมรอยเป็นพลเมืองดีเข้าช่วยผู้ประสบเหตุก็อ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์พอเหยื่อเผลอเนี่ยก็ฉกนาฬิกาหรูแหวนเพชรและก็ชิ่งหนีไปตำรวจสามารถจับกุมตัวนายพงเดชหรือนายแจ็คอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ยแหละครับข้อหาเนี่ยลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในที่หรือบริเวณที่มีเหตุเพลิงไหม้การระเบิดอุทกภัยหรือในบริเวณที่มีอุบัติเหตุโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดพร้อมของกลางเนี่ยนาฬิกาหรูเลยนะครับยี่ห้อ Richard Mille สองสามสาม รุ่นลำดับที่เจ็ดแปดเก้าจำนวนหนึ่งเรือนและก็แหวนเพชรอีกหนึ่งวงและก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในคืนที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click หนึ่งคันจับกุมได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในตำบลบางพูนอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าเมื่อกลางดึกวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาผู้เสียหายเนี่ยเขาชื่อคุณฐานานนท์เนี่ยขับรถเบนซ์มาเฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งบริเวณจุดกลับรถหน้าตลาดพูนทรัพย์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีผู้เสียหายเนี่ยจึงจอดรถและลงมาช่วยเหลือคนเจ็บพร้อมโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ภัยมารับตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลระหว่างนั้นเนี่ยก็มีนายแจ็คเนี่ยแหละซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาเนี่ยแหละครับขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพร้อมอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์ผู้เสียหายจึงขอเบอร์โทรศัพท์ไว้หลังจากนำผู้บาดเจ็บขึ้นรถกู้ภัยแล้วเนี่ยพอผู้เสียหายกลับมาที่รถคุณพบว่ากระเป๋าสะพายที่ใส่ทรัพย์สินมีค่าจำนวนมากวางไว้เบาะด้านหลังหายไปส่วนตัวนายแจ็คก็หายไปด้วยผู้เสียหายจึงโทรศัพท์ไปสอบถามเนี่ยก็รีบปฏิเสธว่าผมไม่ใช่นายแจ็คผู้เสียหายจึงไปแจ้งความไว้ที่สภ.สวนพริกไทยต่อมาผู้เสียหายก็เข้ามาขอให้ตำรวจกองปราบเนี่ยช่วยติดตามตัวคนร้ายให้หน่อยพร้อมให้ข้อมูลว่าทรัพย์ที่หายไปเนี่ยเป็นนาฬิกาหรูยี่ห้อริชาร์ดมิลซึ่งมันมีมูลค่าสูงถึงหกล้านบาทพร้อมแหวนเพชรอีกหนึ่งวงและก็เอกสารทางราชการอีกหลายรายการโดยตำรวจกองปราบเนี่ยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายพงเดชผู้ต้องหารายนี้ซึ่งเป็นลูกจ้างอยู่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีก่อนจะเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าวสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจากการตรวจสอบประวัติเนี่ยก็พบว่านายพงเดชหรือนายแจ็คเนี่ยก็เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็คดีวิ่งราวทรัพย์เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำจังหวัดแพร่มาเมื่อประมาณสักปลายปีห้าเก้าก่อนจะมาก่อเหตุซ้ำทั้งนี้ตำรวจฝากเตือนนะฮะพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของกรณีการขับรถควรล็อกประตูทุกครั้งหากเกิดอุบัติเหตุหรือตกอยู่ในอันตรายอย่าลงจากรถเป็นอันขาดให้โทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีโดยให้แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุตรงจุดไหนรถเสียบริเวณใดทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการลงจากรถในที่เปลี่ยวแต่หากถูกประทุษร้ายเนี่ยให้ตั้งสติอย่าตกใจจดจำตำหนิรูปพรรณสันฐานของคนร้ายให้ได้มากที่สุดแล้วแจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจทันทีท่านผู้ชมนะฮะอันนี้คือตำรวจเขาเตือนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหสมัยนี้เนี่ยท่านผู้ชมมิจฉาชีพมันรายล้อมเราไปหมดเลยอย่างเช่นกรณีนี้มาเสแสร้งแสดงว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เห็นเหตุการณ์และพอเผลอก็ฉกกระเป๋าเข้าไปอีกอันนี้สำคัญนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตกใจคือมันตกใจอ่ะมันก็จะไม่ได้ดูสังเกตสังการถเราหรือของมีค่าอะไรซะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับจะลงจากรถลงมาดูผู้บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นกรณีนี้นะควรจะต้องล็อกรถไว้หน่อยนะล็อกรถไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินประมาณนี้นะฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับไปดูเรื่องของไรเดอร์คนหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะที่เขาร่วมมือกับพี่สาวเนี่ยที่เป็นเสมียนของบริษัทร่วมกันจัดฉากชิงเงิน สามจุดสี่ ล้านบาทสาเหตุเขาบอกว่าเจ๊งลงทุนบิตคอยน์ส่วนคุณแม่เนี่ยก็ยืนยันว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนดีวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับตำรวจภาคสองเนี่ยเขาร่วมกันแถลงผลจับกุมผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจประกอบไปด้วยนายเอ็มฮะหรือนายจตุพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนางสาวประภาพรหรือคุณบีอายุ ยี่สิบเก้า ปีสองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วก็พร้อมด้วยของกลางเนี่ยเป็นเงินสด สามล้านสองแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทสืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนี่ยนะครับนายจตุพรหรือนายเอ็มเนี่ยนะฮะได้วางแผนจัดฉากสวมชุดไรเดอร์ไปก่อเหตุโดยทำทีเนี่ยเล่นละครทะเลาะกับพี่สาวเนี่ยก็คือคุณบีเนี่ยนางสาวประภาพรเนี่ยและคุณบีก็เป็นเสมียนในบริษัทที่ถูกชิงเงินไปเนี่ยแหละไปเบิกเงินมา สามล้านสี่แสนหกหมื่น บาทเหตุเกิดในบริเวณถนนราษฎรอุทิศหลังธนาคารกรุงเทพเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนายเอ็มเนี่ยอ้างว่าเป็นสามีนะฮะก็ทะเลาะกันกับคนขับรถตู้ก่อนจะลงมือทำร้ายคนขับรถตู้และก็หยิบกระเป๋าเป้เนี่ยที่มีเงินสดจำนวนดังกล่าวเนี่ยออกไปด้วยจากนั้นก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันที่ก่อเหตุเนี่ยไปทิ้งไว้ในป่าอ้อยในอำเภอบ้านบึงและก็ต่อด้วยรถกระบะขับหลบหนีไปแล้วก็เอารถกระบะคันนี้ไปทิ้งไว้ที่อู่แห่งหนึ่งและก็หลบหนีต่อไปอีกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็สืบทราบว่าเอาละไอ้เจ้าเอ็มเนี่ยไปเช่าห้องพักแถวแถวถนนเพชรเกษมแขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครก็นำกำลังไปจับกุมหลังจากนั้นตำรวจสภ.บ้านบึงเนี่ยก็ควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุและก็จุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์พร้อมรับสารภาพว่าเหตุจูงใจที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากเป็นหนี้สินจำนวนมากจากการไปกู้เงินเนี่ยไปลงทุนซื้อเหรียญบิตคอยน์สุดท้ายเนี่ยมันขาดทุนหลังชิงเงิน สามจุดสี่ ล้านมาได้เนี่ยก็นำเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน สิบสี่ จำนวนสองเครื่องแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นเพื่อที่จะหนีต่อไปแต่ก็มาถูกจับได้เสียก่อนด้านคุณแม่เนี่ยคุณวราพรอายุ ห้าสิบแปด ปี แม่ผู้ต้องหาทั้งสองนะครับก็เดินทางมาที่สภ.บ้านบึงก็เปิดใจว่าปกติเนี่ยลูกสาวตนเนี่ยก็เป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือน้องชายมาโดยตลอดแต่ลูกชายเนี่ยเป็นคนดื้อบอกเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟังสาเหตุที่ทำแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นน้องชายแหละชวนทำคุณแม่เนี่ยอยากขอโอกาสจากสังคมหากลูกทั้งสองคนเนี่ยพ้นโทษแล้วเนี่ยอยากขอโอกาสให้ลูกเนี่ยนะครับและอยากขอโทษทุกคนรวมทั้งคนงานผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยลูกทั้งสองคนก็ได้รับกรรมที่ทำมาแล้วอันนี้คือคำพูดของคุณแม่นะฮะก็คือหัวอกคนเป็นแม่แหละคุณผู้ชมนะฮะก็อย่าไปว่าคุณแม่เขาเลยถ้ามันจะผิดก็ผิดที่ลูกทั้งสองคนที่ไปวางแผนก่อเหตุอย่างนี้ แต่ผมบอกเลยนะว่าคิดดีๆก่อนนะสำหรับใครหลายๆคนที่เจอทางตันเนี่ยว่าจะไปก่อเหตุสุดท้ายเนี่ยหนีไม่รอดนะครับโดนจับแล้วก็เรื่องของการลงทุนเหรียญบิตคอยน์เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณก็ต้องศึกษาความเสี่ยงดีๆเขาถึงบอกไงว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ลงทุนบิตคอยน์เจ๊งแล้วคุณจะไปปล้นไปจี้ไปชิงทรัพย์คนอื่นก็ฝากไว้คิดด้วยครับประมาณนี้ฮะขอบคุณครับสนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ
ว่าแม่น้ำ อืม
อ๋อ นี่ลีลาอยู่
มันไม่ยอมเห็นไหมมันไม่ยอมไปอุ๋ย มันไม่ยอมไปนั่นน่ะ มันจ่ายตังค์แล้วแล้วมันเดินเข้าไปข้างใน
แอบกล้องด้วยเหรอ หลบกล้องด้วย
เนี่ยมันรอให้พี่ชามารับตังค์จากมัน
นี่ไง
มันกระโดดมันทิ่มเลย
อืม
เนี่ยมันจะมาซ้ำเห็นไหม
อืม
มันจะมาซ้ำด้วย
อ๋อ รถด้วย เอารถมาด้วยรถยนต์
รถมามีคน นี่แหละร้านขายของชำ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับคุณผู้ชมนะฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก แปดนาฬิกา เก้านาฬิกาเนี่ยในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีสามพรานพุทธมณฑลเนี่ยหรือแม้กระทั่งรอยต่อกรุงเทพมหานครแถวแถวศาลาธรรมศพตลิ่งชันบางกอกน้อยหรือนนทบุรีเนี่ยบางบัวทองบางใหญ่อะไรประมาณนี้อาจจะได้กลิ่นของสารเคมีที่มันรั่วไหลนะฮะพอสูดดมไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกแสบจมูกบ้างแสบตาบ้างเวียนศีรษะบ้างไม่ต้องสงสัยครับเขาเกิดจากสารเคมีที่มันรั่วไหลโรงงานย้อมผ้าจังหวัดนครปฐมแถวแถวพุทธมณฑลสายเจ็ดอำเภอนครชัยศรีก็ส่งผลกระทบโดยวงกว้างเลยแหละซึ่งพื้นที่ใกล้เคียงติดต่อเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักประชาชนสูดดมกลิ่นเหม็นที่ลอยคะคลุ้งไปทั่วทั้งในพื้นที่เขตติดต่ออำเภอสามพรานอำเภอพุทธมณฑลรวมไปถึงส่งผลกระทบไกลไปถึงเขตรอยต่อกรุงเทพมหานครและเขตนนทบุรีทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ปิดการเรียนการสอนให้เด็กนักเรียนเนี่ยกลับบ้านเนื่องจากบางรายเนี่ยสูดดมเข้าไปแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้ ตรวจสอบพบว่าสารเคมีรั่วไหลเนี่ยมาจากโรงงานอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีที่อยู่แถวแถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเขาประกอบกิจการเนี่ยผลิตเส้นใยโพลีเอสเตอร์และก็เส้นใยประดิษฐ์โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนายอำเภอกำนันเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครปฐมรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหาข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าโรงงานอินโดรามาเนี่ยเป็นโรงงานลักษณะโรงงานย้อมผ้าเกิดสารเคมีรั่วไหลแต่ยังไม่ทราบชนิดสารเคมีซึ่งสารเคมีชนิดนี้เนี่ยมีกลิ่นรุนแรงสารที่คาดว่าโรงงานกลุ่มนี้เนี่ยก็คือคอปเปอร์ซัลเฟตหรือสารประกอบฟอกย้อมซัลเฟอร์มีผลทำให้ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจถ้าในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมีความเข้มข้นสูงมีโอกาสเกิดทางเดินหายใจล้มเหลวจากการรวมตัวกับน้ำเกิดเป็นกรดและหายใจไอกรดเข้าไปทั้งนี้เมื่อสารดังกล่าวเนี่ยเกิดการรั่วไหลของน้ำมันร้อนในระบบของการผลิตของบริษัทอินโดรามาทำให้เกิดไอระเหยและกระจายตัวไปรอบๆพื้นที่โรงงานขณะนี้ทางโรงงานได้หยุดระบบการผลิตแล้วแต่ไอระเหยเนี่ยมีกลิ่นเหม็นส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมากท่านผู้ชมนะฮะคือมันก็ส่งผลกระทบจริงๆแหละลูกผมเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเนี่ยนะครับก็โรงเรียนก็บอกว่าหยุดก่อนให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านได้เลยผมก็เชื่อว่าหลายๆโรงเรียนก็คงเป็นอย่างนั้นมันอันตรายครับกับผู้ที่สูดดมเข้าไปเพราะฉะนั้นหลายๆท่านวันนี้เนี่ยอาจจะต้องอยู่ภายในบ้านก่อนนะให้ฝนมันตกลงมาแล้วก็ชะล้างพวกสารเคมีพวกนี้ไปก่อนอะไรประมาณนี้ยังไงก็ประกาศแจ้งเตือนอย่างเงี้ยฮะก็รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับคุณผู้ชมนะฮะสำนักงานประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาแจ้งเฝ้าระวังกลุ่มฝนวันนี้นะฮะตั้งแต่ช่วง สิบหกนาฬิกาถึง สองทุ่มคาดการบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากเนี่ยก็ได้แก่เขตพระนครดุสิตบางรักปทุมวันป้อมปราบศัตรูพ่ายธนบุรีสัมพันธวงศ์พญาไทตลิ่งชันบางกอกใหญ่คลองสานบางกอกน้อยบางขุนเทียนภาษีเจริญบางพลัดดินแดงบึงกลุ่มสาทรบางซื่อจตุจักรบางคอแหลมจอมทองราชเทวีวัฒนาบางแคคันนายาวสะพานสูงเขตเหล่านี้เขาบอกว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สองทุ่มเพราะฉะนั้นรีบเคลียร์งานและรีบกลับบ้านครับแล้วก็ส่วนบริเวณที่มีฝนปานกลางเนี่ยก็ได้แก่เขตหนองจอกบางเขนบางกะปิพระโขนงมีนบุรีราชกระบังยานนาวาห้วยขวางหนองแขมราชบูรณะคลองเตยดอนเมืองลาดพร้าวหลักสี่วังทองหลางคลองสามวาบางนาทวีวัฒนาทุ่งครุบางบอนข้อมูลนี้เขาบอกเป็นผลผลิตมาจากแบบจำลองเชิงตัวเลขภายใต้การประมวลผลจากคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงของกรมอุตุนิยมวิทยา ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศเนี่ยสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยเขาบอกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งท่านผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ยใครได้ข่าวนี้ก็แชร์ให้เพื่อนๆหน่อยนะฮะที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลหลีกเลี่ยงฝนตกแล้วก็หลีกเลี่ยงรถติดด้วยที่สำคัญแล้วก็วันนี้เนี่ยช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องของสารเคมีรั่วไหลก็ส่งกลิ่นเนี่ยจากนครปฐมนะอำเภอนครชัยศรีเนี่ยมาถึงจังหวัดนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพแถวๆเขตตลิ่งชันก็มีธรรมศาลาก็มีก็โดนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเนี่ยก็ควรจะต้องระมัดระวังแต่ไม่ทราบว่ากลิ่นไปถึงไหนแล้วก็งดอยู่ที่สถานที่โล่งแจ้งอยู่ภายในตัวอาคารก่อนวันนี้เพื่อป้องกันสารเคมีที่เราจะสูดดมเข้าไปหน้ากากอนามัยเนี่ยมันก็กันได้บางส่วนแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพด้วยใครเห็นข่าวนี้วันนี้นะฮะวันที่ยี่สิบสองกันยาฝากแชร์ถึงเพื่อนๆด้วยจะได้รับรู้รับทราบหลีกเลี่ยงรถติดและฝนตกหนักครับขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับสืบเนื่องมาจากเช้าวันนี้เช้าวันที่ยี่สิบสองกันยายนครับจากกรณีของสารเคมีที่มันรั่วไหลออกมาที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็เป็นโรงงานแห่งหนึ่งซึ่งสารเคมีเนี่ยมันรั่วไหลออกมาแล้วก็ส่งกลิ่นเนี่ยฟุ้งกระจายไปทั่วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอสามพรานนครชัยศรีหรือแม้กระทั่งรอยต่อของกรุงเทพมหานครและลามไปถึงจังหวัดนนทบุรีล่าสุดเนี่ยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธิวงศ์หรืออาจารย์ออสเนี่ยแหละท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะเรื่องของสารเคมีที่มันรั่วไหลท่านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบแล้วว่าเป็นสารกลุ่มอะโรมาติกเบนซินซึ่งใช้ในการทำพลาสติกคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าโทลูอีนเจ้าโทลูอีนเนี่ยเขาบอกมีคุณสมบัติอะไรหลายอย่างคล้ายกับเบนซินเป็นพิษคล้ายกันแต่ว่าอ่อนกว่าเบนซินจึงมักถูกนำมาใช้แทนเบนซินโทลูอีนเนี่ยเป็นของเหลวใสครับมีกลิ่นคล้ายเบนซินไวไฟเหมือนกันมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโทลูอีนเมทิลเบนซินแล้วก็เมทิลเบนซอนเป็นต้นเป็นส่วนประกอบในน้ำมันเบนซินขณะที่โทลูอีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถใช้ในตัวทำลายสีหมึกกาวหรือใช้เป็นสารสำหรับชะล้างในอุตสาหกรรมเขาบอกว่าจะมีการใช้เจ้าโทลูอีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นสำหรับสารสังเคราะห์อื่นๆนะเช่นการทำโฟมยูรีเทนใช้สังเคราะห์สีย้อมผลิตภัณฑ์ยาและก็เครื่องสำอางแล้วก็ใช้ทำลายพยาธิปากขอด้วยผลต่อสุขภาพเนี่ยมันก็เหมือนเบนซินเลยครับคือทำลายระบบประสาทส่วนกลาง ถ้าสูดดมนานๆหรือเข้าผิวหนังอย่างเช่นพวกดมกาวระยะยาวเนี่ยมีผลต่อไขกระดูกและโลหิตและอาจจะกลายเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดและทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ส่วนการสูดดมระยะสั้นๆเนี่ยเช่นอยู่ในโรงงานที่มีไอระเหยจางๆเนี่ยอาจจะทำให้อ่อนเพลียมีอาการมึนเมาคลื่นไส้ความจำเสื่อมและในเยื่ออาหารแม้ว่าจะสูดดมเข้าไปเดี๋ยวเดียวเนี่ยแต่ถ้าไอมันเข้มข้นเนี่ยนะฮะเข้มข้นมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนหมดสติหรืออาจเสียชีวิตได้เพราะหายใจไม่ออกคนที่สูบบุหรี่และเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อเจ้าพิษโทลูอีนมากกว่าคนทั่วไปท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะที่มันรั่วออกมาเนี่ยแล้วอานุภาพของมันนะคิดดูสิ อำเภอนครชัยศรีนี่ผมอยู่ตลิ่งชันเนี่ยผมก็ยังได้กลิ่นนะรามไปถึงบางกอกน้อยบางพลัดโอ้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่ามันเป็นระยะทางเนี่ยกี่กิโลเมตรคือค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับก็ยังดีที่สามารถปิดได้ตรงนี้เนี่ยปิดการรั่วไหลได้ณขณะนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับอันนี้คือความคืบหน้าขอบคุณครับสนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ